หลังฝนตก ตอนนี้เป็นเวลา 13 นาฬิกา ไทบ้านบันเทิงโชว์ จิบกาแฟยามบ่ายจ้า หน้าร้าน เสริมสวยพี่สุธา เติมคาเฟ่ให้น้ำเนี่ยพี่น้อง <laughs> หน้าร้านเสริมสวยพี่สุธาคาเฟ่ บรรยากาศแบบว่า มันเลิศมากจ้ะ หลังฝนตกนี่ อย่าบอกใครเชียว เดี๋ยวจะให้ดูเด้อพี่น้องเด้อสิให้เบิ่งค่ะจากโมง 13 นาฬิกาจ้ะ 10 นาที 13 นาฬิกา เบลเบล หน้าร้านเสริมสวยพีสุธา แล้วก็มานั่งโซดกาแฟกัน สร้างบรรยากาศ ด้วยตัวเราเองเนาะ หน้าร้านพี่สุธา ดื่มกาแฟชิลๆ ฟังเสียงนกเสียงกา เสียงธรรมชาติจ้ะ บ้านๆเรา ดีพี่น้อง สรุปคือลมมาแรงอยู่ฝนตกไม่แรงจ้า พอได้เย็นสบาย แต่เมื่อวานเนี้ย โอ้โห เปิดแอร์ทั้งวันค่ะ ค่าไฟคงจะบานนะจ๊ะ ทางไหนฝนตกเป็นยังไงบ้าง ในวันที่ 26 คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะ ส่งรูปส่งภาพมาพูดคุยกันเด้อพี่น้องเด้อ ฝนตกแบบนี้ก็จะออกไปลกหญ้าเนาะ ไปถอนหญ้าไปตัดหญ้าให้วัว แบบสบายใจ ในบรรยากาศที่เย็นสบายพี่น้อง ไปไหนมาไหน อย่าลืมพกน้ำดื่มน้ำสะอาดไปทานไปดื่มกันด้วยนะ บอนด่าง ช่วงเก็บตัวโควิดค่ะ พี่เขามาเยี่ยมเนาะเขาก็เลยซื้อบอนด่างมาให้เลี้ยง จะได้คลายเหงาค่ะ วันนี้เหรอ แตกดอกออกใบจ้า ดอกก็ออกแล้วนะจ้ากระถางนี้ ดอกเพิ่นก็ออกแต่มันเหี่ยวไปแล้วแหละพี่น้อง อันนี้ไทบ้านก็จะเอาน้ำมาใส่แบบนี้ไว้ข้างล่างนี้นะ ไม่เอาออกจากถุงเด้อ เดี๋ยวจะไปหากระถางสวยๆอ่ะ สั่งในออนไลน์มาให้เพิ่นอยู่ เพิ่นจะได้มีบ้านน่ารักน่ารักอยู่ เพลินๆ จิบกาแฟ ร้อน ถนนมันชื้นแฉะพี่น้องจะขี่มอเตอร์ไซค์ไปดื่มกาแฟก็ไม่ไหวนะจ๊ะ ฝนก็รินๆอยู่ ลาไปด้วยบรรยากาศ ลมเย็นสบายในวันนี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ของวันนี้อีกจ้า เพราะรู้สึกว่าวันนี้จะต้องมีโหลดได้หลายคลิปนะพี่น้อง บรรยากาศความสุขบ้านๆแบบนี้ก็อยากแชร์ให้เพื่อนๆได้ รับรู้ความสุขของชนบทบ้านเราเนาะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนจ้า สวัสดี